มีดกรีดยาง แล้วก็มีดคัตเตอร์แบบธรรมดานะครับ เนี่ยครับ มีด มีดกรีดยางเนี่ยสามารถจะบังคับ ร่องที่เรากรีด ให้ลึกให้ตื้นได้โดยในตัว แต่มีดอันนี้บังคับยากเพราะเราไม่รู้ลึกตื้นหนาบางเพราะปลายมันแหลมร่องก็เราก็จะมองไม่ไม่ไม่เห็นว่าความลึกเท่าไหร่ แล้วก็ความกว้างเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับด้านที่กรีดด้วย มีดกรีดยางนะครับ เนี่ยเราจะมองเห็น เยื่อเยื่อเจริญของต้นทุเรียนเนี่ยครับไม่ไม่ไม่ลึกครับ มาดู วิธีกรีด ขยายต้นทุเรียนด้วยมีดกรีดยางนะครับด้วยมีดกรีดยาง แล้วก็มีดคัตเตอร์แบบธรรมดานะครับ เนี่ยครับ มีด มีดกรีดยางเนี่ยสามารถจะบังคับ ร่องที่เรากรีด ให้ลึกให้ตื้นได้โดยในตัว แต่มีดอันนี้บังคับยากเพราะเราไม่รู้ลึกตื้นหนาบางเพราะปลายมันแหลม ทีนี้วิธีการกรีดก็ให้เพื่อนกรีดจากด้านล่าง ขึ้นข้างบนนะครับ โดยวิธีอย่างนี้นะครับ ลากขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็จากด้านบนลงล่าง แล้วอีกด้านหนึ่งผมจะกรีดด้วย มีดคัตเตอร์นะครับ มีดคัตเตอร์ จะได้เห็นข้อแตกต่างว่าเป็น ยังไง นะครับ ก็ใช้เหมือนเหมือนกันนะครับใช้เหมือนกัน โดยที่เราปักมีดแล้วก็เราก็กรีดขึ้นบนนะครับ เนี่ยเนี่ยเราไม่สามารถจะรู้เลยว่าลึกแค่ไหนครับ เนี่ย โดยต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับเนี่ยพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์พื้นเมือง อีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆลำต้นก็จะขยาย แต่ด้านเนี้ยอาจจะขยายมองไม่เห็นเท่ากับด้านที่กรีดด้วยมีดกรีดยางนะครับ มีดกรีดยางเนี่ยจะเป็นร่องที่เป็นเส้นที่เรามองเห็นถนัดไอ้นี่มันมองเป็นเส้นไม่เห็น จากประสบการณ์ที่เคยทำมา ก็ขยายใหญ่โต มากครับมาก แล้วก็ในร่องที่เรา ทำการกรีดนะครับ ในอย่างที่ร่องเนี้ย เราไม่ต้องใช้ ยาอะไรไปทานะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ แผลเขาจะขยายสมานกันเอง แล้ว เนื้อเยื่อก็จะออกมาเป็นระยะระยะ เราจะกรีดได้ทุกๆหกเดือน ต้นทุเรียนนะเพื่อนๆต้องให้ ต่ำๆต้องให้มีอายุสักสองปีนะครับพอสองปีเนี่ยรากเขาสามารถจะหากินไปได้ไกลแล้วทีนี้พอตอนเรากรีดเนี่ยคือจะ น้ำเลี้ยงก็จะส่งเข้ามาในลำที่ลำต้นเนี่ยคงไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าลำต้นนี้สองปีหรือสองปีกว่าๆขึ้นขึ้นไปนะเพื่อนๆ แล้วมีดที่กรีดเนี่ยนะเพื่อนๆต้อง ฆ่าเชื้อมาฆ่าเชื้อมาให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้รับแล้วก็ฆ่าเชื้อไม่เรียบร้อยให้สะอาดเนี่ยผมต่อต้นนะครับต่อต้นที่ทำการกรีดต้องรับให้เรียบร้อยมีดกรีดยางก็ไปหาซื้อตามร้านเกษตรพันธุ์ได้ ร้านเพื่อการเกษตรได้ทุกที่นะครับราคาเอากะไม่ไม่แพงมากก็มีก็ก็มีนะครับมี และเรื่องที่เพื่อนที่ต้องใส่ปุ๋ยครับก็ใส่ปุ๋ยได้ตามปกติตามตามที่เพื่อนเพื่อน ตามที่เพื่อนเพื่อนใส่ คือตามระยะที่เพื่อนเพื่อนใส่ดูแลแต่ของผมเนี่ยเป็นต้นพันธุ์พื้นเมืองเนี่ย ตอนนี้พอหมดช่วงฤดูฝนเนี่ยผมก็ทำการเสียบแล้วครับ ร่องก็เราก็จะมองไม่ไม่ไม่เห็นว่าความลึกเท่าไหร่แล้วก็ความกว้างเท่าไหร่ไม่เหมือนกับด้านที่กรีดด้วย มีดกรีดยางนะครับ เนี่ยเราจะมองเห็น เนื้อเยื่อเจริญของต้นทุเรียนเนี่ยครับไม่ไม่ไม่ลึกครับนี่ เศษที่ออกมาก็เป็นได้ลักษณะอย่างนี้ ที่นี่เพื่อนๆก็ ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ลองไปประยุกต์ดูครับว่าต้นทุเรียนเนี่ย อายุก็อยู่ที่การเจริญเติบโตของเพื่อนๆถ้าต้นโตขนาดนี้อายุสองปีของผมเนี่ยอายุสองปีเสร็จๆก็เริ่มกรีดเนี่ยความแตกต่าง ต้นที่กรีดกับไม่ได้กรีด มันต่างกัน กันกันเยอะมากครับ ช่วงบางทีอาจจะเป็น เจ็ดแปดเดือนถึงหนึ่งปีที่กับต้นที่ไม่ได้กรีดความขยายครับทีนี้เพื่อนๆก็ไป วัดวงรอบไว้ก็ได้หรือวัดร่องก็ได้แล้วแต่ถนัดว่าท่านจะใช้แบบไหน ส่วนผมเนี่ยเท่าที่ทำมาผมก็ทำแบบนี้นะครับ แต่ทำมาแล้วเนี่ย ได้ขยายดีทุกต้นครับ เพื่อนๆไปติดตามดูได้นะครับ YouTube นะครับ ให้ความเพื่อนๆช่วยติดตามและก็ไปยุกใช้ให้เข้ากับ ต้นทุเรียนของท่าน ครับสวัสดีครับ